สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูของใช้มินิมอลที่ Poyja สั่งซื้อมาในช่วงนี้ ที่พอใช้เรารู้สึกชอบอยากจะเอามาแนะนำกันนะคะ อย่างแรกเลยจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นราวตากผ้าขนาดเล็กของ muji นะคะ อันนี้ขนาดกระทัดรัดน่ารักแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ วิธีใช้ก็แค่กางออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกฝั่งที่เป็นตะแกรงออกมา แล้วก็ใส่ไว้แบบนี้ค่ะ จะมีล็อกเข้าพอดีนะคะ กางออกมาก็จะได้ขนาดนี้ค่ะ ขนาดเล็กๆกระทัดรัด ใช้ตากผ้าเล็กๆน้อยๆได้นะคะ นี่ค่ะ เช่นผ้าขนหนูผืนเล็ก เป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดผมอะไรพวกนี้ก็สามารถตากได้นะคะ อันนี้เป็นผ้าขนหนูของ muji นะคะ ขนาดเล็กสำหรับเช็ดผมค่ะ นี่ค่ะ ตากแล้วก็จะประมาณนี้ หรือว่าจะเป็นเสื้อยืดนะคะ ก็สามารถตากได้ค่ะ นี่ค่ะ เสื้อยืดตากแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แปลว่าใช้งานได้สะดวกดีค่ะ เหมาะใช้ตากในร่มหรือว่าตากในบ้านในห้องแอร์อะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คราวนี้มาดูที่วิธีการพับเก็บนะคะ วิธีการพับเก็บก็พลิกตะแกรงกลับมาแบบนี้ แล้วก็พับขาเข้ามาแบบนี้ค่ะ เก็บง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยค่ะ อันนี้ Poyja ใช้แล้วชอบมากๆนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างต่อมากันค่ะ จะเป็นรองเท้าใส่ในบ้านของ muji คู่นี้ที่ Poyja ใส่อยู่นะคะ คู่นี้ใส่สบายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ตอนนี้ Poyja ใส่ติดเท้าตลอดเลยนะคะ ที่ Poyja ใส่จะเป็นไซส์ M ค่ะ ปกติ Poyja ใส่รองเท้าไซส์สามสิบแปด ใส่ไซส์ M พอดีนะคะ ตอนนี้ Poyja ชอบมากค่ะ ตั้งใจว่าจะซื้อเพิ่มอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นกระเป๋า marimekko ใบนี้ค่ะ ใบนี้เป็นใบที่ Poyja ใช้บ่อยที่สุดช่วงนี้เลยนะคะ ดีไซน์สวยเข้ากับเสื้อง่ายค่ะ ขนาดก็กำลังดีด้วยนะคะ ที่สำคัญคือน้ำหนักเบาค่ะ ถือนานๆก็ไม่ปวดแขนไม่ปวดไหล่นะคะ ใบนี้น่ารักแล้วก็ใช้ดีมากๆค่ะ แนะนำเลยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นน้ำมันหอมของ muji นะคะ อันนี้ Poyja ใช้มานานแล้วค่ะ ค่อยๆซื้อเพิ่มไปทีละกลิ่นนะคะ ส่วนตัว Poyja จะชอบกลิ่นแนวผลไม้ค่ะ ที่ชอบมากจะเป็นกลิ่น sweet orange นะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่เพิ่งซื้อมาใหม่เป็นกลิ่นเกรปฟรุตค่ะ กลิ่นเกรปฟรุตก็หอมมากนะคะ ตอนนี้กำลังเห่อเลยค่ะ Poyja ชอบใช้ร่วมกับหินกระจายกลิ่นแบบนี้นะคะ ให้กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ เป็นกลิ่นแบบละมุนละมุนไม่ฉุนนะคะ จะวางบนโต๊ะทำงานหรือว่าวางที่ข้างหัวเตียงนอนก็ดีค่ะ ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับของใช้มินิมอลน่ารักน่ารักที่ Poyja ใช้แล้วชอบอยากจะแนะนำค่ะ สำหรับพิกัดของทั้งหมด Poyja จะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ Poyja ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ